เจริญพรนะญาติโยม วันนี้หลวงตาจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องที่ญาติโยมหลายคนมักจะมาปรึกษาหลวงตาอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือเรื่องของกรรมนี่แหละ หลายคนเข้ามาหาหลวงตาด้วยใบหน้าที่อมทุกข์ แล้วก็ถามว่า หลวงตา ชีวิตช่วงนี้ติดขัดไปหมดเลยทำอะไรก็ไม่ขึ้น สงสัยว่าชาติที่แล้วคงทำกรรมไม่ดีเอาไว้ มีวิธีไหนพอจะแก้กรรมได้บ้าง พอได้ยินคำถามนี้ทีไร หลวงตาก็นึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมาทุกที เป็นเรื่องของชาวนากับผืนดิน มีชาวนาอยู่คนหนึ่งนะโยม เขามีที่นาอยู่สองแปลง แปลงหนึ่งเป็นนาเก่าที่เขาเคยทำไว้เมื่อปีก่อน ส่วนอีกแปลงเป็นนาผืนใหม่ที่เขากำลังจะลงมือทำในปีนี้ ที่นาแปลงเก่าน่ะ เมื่อปีก่อนเขาไม่ค่อยใส่ใจดูแลเท่าไหร่ บางทีก็หว่านเมล็ดพันธุ์ไม่ดีลงไปบ้าง ปล่อยให้หญ้ารกขึ้นเต็มไปหมดบ้าง พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ผลิตผลที่ได้ มันก็เลยไม่ค่อยดีนัก แถมยังมีวัชพืชปะปนมาเต็มไปหมด ชาวนาคนนี้มองนาแปลงเก่าของตัวเองแล้วก็กลุ้มใจ เขาเดินไปที่กลางนา แล้วก็พยายามจะดึงต้นหญ้าที่มันโตเต็มที่แล้วออกทีละต้นต้น แต่ยิ่งดึงมันก็ยิ่งเหนื่อย เพราะรากมันหยั่งลึกไปแล้ว เขาพยายามสวดมนต์อ้อนวอนขอให้ต้นข้าวที่ไม่ดี กลายเป็นต้นข้าวที่ดี แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่เป็นผล เขาทั้งเหนื่อย ทั้งทุกข์ใจ จนลืมไปสนิทเลยว่า ข้างๆกันนั้น เขายังมีที่นาผืนใหม่รออยู่ ญาติโยมเอ๋ย ชีวิตของเราก็ไม่ต่างอะไรจากชาวนาคนนั้นหรอกนะ นาแปลงเก่าก็คือกรรมในอดีตของเรา คือสิ่งที่เราเคยทำไปแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม มันเกิดขึ้นแล้ว ให้ผลของมันแล้ว เราจะย้อนเวลากลับไปแก้ไข กลับไปถอนวัชพืชที่โตแล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะโยม มันมีแต่จะทำให้เราเหนื่อยและทุกข์ใจเปล่าๆ ส่วนนาผืนใหม่ที่รออยู่ตรงหน้า นั่นคือ กรรมในปัจจุบัน คือลมหายใจเข้าออกของเราในขณะนี้ คือทุกๆการกระทำ คำพูด และความคิดของเราในวันนี้ ดังนั้น การแก้กรรมที่ถูกต้องที่สุดที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนไว้ ไม่ใช่การพยายามกลับไปแก้ไขอดีตนะ แต่คือการสร้างกรรมใหม่ที่ดีในปัจจุบัน คือการยอมรับผลของนาแปลงเก่า แล้วหันมาใส่ใจนาผืนใหม่ของเราให้ดีที่สุด เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาหว่าน ก็คือการคิดดี พูดดี และทำดีในวันนี้ การมีเมตตา การให้อภัย การช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศเลยละ หมั่นดูแลรดน้ำพรวนดิน ก็คือการเจริญสติภาวนา การฝึกใจให้สงบ ให้มีกำลัง รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง สติเปรียบเสมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงให้ต้นข้าวของเรางอกงาม คอยถอนวัชพืชที่เพิ่งงอก ก็คือการรู้ทันกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความหลง ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในใจ พอรู้ทันแล้วก็รีบละมันทิ้งไปเสีย อย่าปล่อยให้มันเติบโตอย่างรากลึก เมื่อเราตั้งใจทำนาผืนใหม่ของเราอย่างดีที่สุดในวันนี้ แม้ว่าผลผลิตจากนาแปลงเก่ามันจะไม่ดีนัก แต่อย่างน้อยๆ ในปีนี้และปีต่อๆ ไป เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ดีจากนาผืนใหม่ของเราอย่างแน่นอน ดังนั้นนะโยม ใครที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตติดขัด อย่ามัวแต่ไปโทษกรรมเก่า หรือวิ่งหาวิธีแก้กรรมด้วยพิธีกรรมต่างๆ เลยนะ ให้หันกลับมาที่ปัจจุบันของเรานี่แหละ เริ่มต้นแก้ที่กรรมใหม่ของเรานี่แหละ แก้ด้วยการกระทำที่ดี แก้ด้วยวาจาที่ดี และที่สำคัญที่สุด แก้ด้วยใจที่ดีงามและมีสติ นี่แหละคือการแก้กรรมที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด วันนี้หลวงตาก็ขอฝากเรื่องเล่านี้ไว้เป็นข้อคิดนะ เจริญพร